การสร้างสรรค์อันไร้ที่สิ้นสุด นอกจากการถือกำเนิดของ multiverse แล้ว มันนั้นยังมีการสร้างชีวิตใหม่ที่เกิดมาจากการรวมเป็นหนึ่งเดียวของสองดวงวิญญาณ และในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของตัวละครที่เกิดมาจากการรวมเป็นหนึ่งของสองดวงวิญญาณ เอาล่ะ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในเรื่องสั้นของ gradient sans ผู้กำเนิดขึ้นจากเศษเสี้ยวพลังของ Ink และ Error สำหรับตัวละคร gradient sans ยอมรับว่าเป็นตัวละครตัวแรก ๆ ที่ผู้บรรยายเคยเอามาเล่าเอาไว้ในช่องของตัวเอง โดยในช่วงเวลานั้นก็เป็นอะไรที่กระจอกแบบสุดๆเลยล่ะ เอาเป็นว่าสำหรับตัวละคร gradient sans เขานั้นถูกสร้างโดยผู้แต่งที่มีชื่อว่า askcomboclub ปรากฏตัวขึ้นมาครั้งแรกในช่วงปี 2016 ภายใต้ภาพสเก็ตผสมผสานกับสี gradient จนกลายมาเป็นการดีไซน์ตัวละคร gradient sans ขึ้นมา ตัวตนของ gradient sans เขานั้นถือว่าไม่ใช่ตัวละครหลักที่เจ้าของตัวละครนั้นได้สร้างขึ้นมา โดยตัวแรกเขานั้นจะเป็น sans ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับเฟล sans แต่ทว่าเขานั้นจะมีดวงตาสีฟ้ารวมถึงผ้าพันคอสีฟ้าที่สื่อถึงตัวของบลูเบอรี่แซน โดยเขาคนนี้มีชื่อว่าฟิลแซน เป็นตัวละครที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างอันเดอร์เฟลและอันเดอร์สวับโดยในเรื่องราวของตัวละครตัวนี้ ในช่วงแรกทางผู้แต่ง เขานั้นตั้งใจจะให้ฟิลแซนมี AU เป็นของตัวเองในชื่อของ ComboTale แต่ทว่าพอเขียนไปได้ไม่นานทางด้านของผู้แต่งก็ได้ทำการตัดจบเรื่องราวของเขาคนนี้ ก่อนที่จะย้ายเหล่าตัวละคร OC ของตนเองให้ไปอยู่อาศัยภายในโอเมก้าไทม์ไลน์ก่อนที่ในภายหลังจะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างตัวละครอย่าง gradient sans ขึ้นมา และแล้วก็มาถึงเรื่องราวของ gradient sans กันเสียที gradient sans เรื่องราวของเขาคนนี้ ทางผู้สร้างตั้งใจจะเขียนมันขึ้นมาในรูปแบบของ comic act ภายใต้ความรู้สึกที่ว่าเหมือนทางด้านผู้แต่ง เขานั้นไม่อยากจะเขียน comic เรื่องยาว ผลก็ออกมาว่ากลายมาเป็น comic เรื่องสั้น ที่จะเป็นการตอบคำถามให้กับเราแฟนๆตัวละครให้ถามคำถามกันเข้ามาและแน่นอนว่าตัวละคร gradient sans ตัวของเขานั้นก็เคยตอบคำถามเกี่ยวกับจุดกำเนิดของตัวเองมาก่อน ซึ่งตัวตนของ gradient sans เขานั้นถือว่าเป็นตัวละครที่อยู่ภายใต้เรื่องราวของ ComboTale เรียกว่าเป็น AU ที่เกิดจากการผสมผสานของ AU ต่างๆ ที่มีตัวละครตัวแรกเป็นตัวของฟิลแซนผู้ถือกำเนิดจากจักรวาลของ Underfell และ Underswap ภายใต้การสร้างสรรค์ของกาสเตอร์ปริศนา ผู้หลบซ่อนตัวอยู่ภายในจักรวาลของโอเมก้าไทม์ไลน์เขาคนนี้ได้เริ่มโปรเจกต์การสร้างตัวละครคอมโบขึ้นมา ด้วยวิธีการนำดวงวิญญาณของแซนจากแต่ละ multiverse มาผสมเป็นหนึ่งเดียวกัน จนกลายมาเป็นตัวของฟิลแซนรวมไปถึงเพื่อนของเขาอย่างคาเดตแซนผู้ที่เกิดมาจากการรวมเป็นหนึ่งของ Outer Tail และ Underswap และนอกจากนี้มันก็ยังมีอีก 2 คนอย่างฮัสและคามาอีก 2 แสนผู้เกิดขึ้นภายในจักรวาลคอมโบเช่นกัน โดยสำหรับตัวตนของพวกเขาเหล่านี้มันนั้นอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการให้กำเนิดตัวละครที่สุดแสนผิดธรรมชาติ เนื่องจากการกระทำเหล่านี้ก็ได้สร้างความไม่สมบูรณ์แบบให้กับตัวของพวกเขาเหล่านี้เช่นกัน ยกตัวอย่างจากฟิลแซนผู้ที่มีสองบุคลิกระหว่างความเป็นบลูเบอรี่แซนกับเฟลแซน ซึ่งในบางครั้งบุคลิกของเฟลก็อาจเผลอพลั้งมือไปทำลายพวกพ้องของตัวเองได้ ดังนั้นแล้วพวกเขาเหล่านี้จึงเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะรักสันโดษอยู่เหมือนกัน เอาล่ะ มาถึงช่วงเวลาจุดกำเนิดของ gradient กันเสียที gradient sans เขานั้นก็เหมือนกับพี่น้อง ComboTale เป็นตัวตนที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างพลังของอิงและเออร์เลอร์ แต่ทว่าเขานั้นไม่ได้ถือกำเนิดภายในเหตุการณ์ที่อิงและเออร์เลอร์สู้กันเหมือนกับตัวของเปเปอร์เจมโดยทางด้านของเปเปอร์เจมแซนเขานั้นเกิดขึ้นในระหว่างการต่อสู้ของอิงและเออร์เลอร์นับว่าเป็นตัวตนที่เกิดจากพลังของผู้สร้างและผู้ทำลายอย่างแท้จริง แต่ทว่าทางด้านของ gradient เขานั้นเป็นเพียงแค่ตัวทดลองที่เกิดมาจากการรวมพลังของผู้สร้างและผู้ทำลาย และแน่นอนว่าตัวของ gradient นั้นไม่ได้เกิดมาสมบูรณ์แบบ ร่างกายของเขาจะมีลักษณะเหมือนกับเออร์เลอร์มากกว่าทำให้เจ้าตัวประสบปัญหาในเรื่องของสายตา รวมไปถึงเรื่องตลกที่ว่าตระกูลเออร์เลอร์แซนพวกเขานั้นจะแพ้น้ำแถมต่อให้ gradient จะมีส่วนผสมของอิงแซนมันก็ไม่ได้ช่วยให้เขานั้นหลุดพ้นจากจุดอ่อนนี้ไปได้ แถมด้วยโครงสร้างร่างกายของ gradient มันนั้นมีความคล้ายคลึงกับเออร์เลอร์แซนจึงทำให้เหล่าผู้คนในโอเมก้าไทม์ไลน์ก็ไม่ค่อยจะชอบ gradient sans สักเท่าไหร่ แถมในบางครั้งก็อาจจะเกิดการต่อสู้ภายใต้ความเข้าใจผิด ผลสุดท้ายด้วยความผิดที่เขานั้นไม่ได้ทำทำให้ตัวของ gradient จำเป็นจะต้องไปหลบซ่อนตัวอยู่ภายในพื้นที่ไร้ผู้คนของโอเมก้าไทม์ไลน์ก่อนที่ในภายหลังตัวของ gradient เขานั้นจะได้บ้านหลังใหม่ ภายใต้การชักชวนของฟิลแซนผู้เปรียบเสมือนเป็นเพื่อนและเป็นพี่น้องที่เกิดมาจากการสร้างสรรค์ของแกสเตอร์คนหนึ่ง ถือว่าเป็นตัวละครที่เรื่องราวส่วนใหญ่จะอยู่ภายใน comic act ที่คอยตอบคำถามเหล่าผู้คนต่างๆ ถึงแม้ในบางครั้งตัวของ gradient จะมีโอกาสได้พบเจอกับพี่น้องต่างจุดกำเนิดอย่างตัวของเปเปอร์เจมอยู่บ้าง สุดท้ายแล้วสำหรับตัวละคร gradient sans เรื่องราวบางส่วนของเจ้าตัวก็จะไปพัวพันกับเหล่าตัวละครในตระกูลเออร์เลอร์ไม่ว่าจะเป็นการไปพบเจอกับเทมเพลแซนอีกหนึ่ง variant หรือ Alternative Version ของเออร์เลอร์แซนจะเรียกว่าเป็นด้านตรงข้ามของเออร์เลอร์ก็ยังได้ ในครั้งแรกที่เทมเพลตได้พบเจอกับ gradient เขานั้นก็มีท่าทีหวาดกลัวอยู่นิดหน่อย ก่อนที่ในเวลาต่อมาทั้งสองนั้นจะสามารถเข้ากันได้ ก่อนที่จะดำเนินเรื่องราวการพบเจอและจากกันไปของทั้งสองตัวละคร ถือว่าตัวละคร gradient เขานั้นไม่ใช่ตัวละครที่จะยุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้สักเท่าไหร่ เป็นตัวละครที่มักจะไปพบเจอกับเรื่องราวต่างๆ โดยไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้อ่านที่มันจะถามอะไรพวกนี้แหละนะ แต่ที่แน่ๆภายในรูปถ่ายครอบครัวของอิงและเออร์เลอร์ในบรรดาเหล่าตัวตนที่เกิดมาจากผู้สร้างและผู้ทำลาย หนึ่งในนั้นเองก็จะต้องมีตัวของ gradient อยู่ด้วยเช่นกัน เอาล่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ gradient sans จากการลองตามหาเรื่องราวของ gradient sans ภายในเว็บ Tumblr ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะปรากฏขึ้นในรูปแบบของ comic สั้น แถมทางด้านผู้แต่งก็มักจะเป็นในเรื่องราวของเจ้าฟิลแซนที่เป็นตัวละครตัวแรกของเขาซะมากกว่าทำให้ gradient เป็นเสมือนกับตัวละครลูกเมียน้อยที่ไม่ค่อยมีเรื่องราวสักเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเขาคนนี้ก็ได้สร้างสีสันภายในตระกูลของอิงและเออร์เลอร์อยู่ไม่น้อย ถ้าหากได้ติดตาม multiverse ที่เล่าถึงเหล่าลูกหลานของแซนแต่ละคน แน่นอนว่า gradient ก็เปรียบเสมือนกับหนึ่งในพี่ใหญ่ ประจำครอบครัวนี้ด้วยเช่นกัน ถึงแม้จะเป็นรองให้กับเปเปอร์เจมก็ตาม เอาล่ะ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ถือว่าเป็นการนำตัวละครตัวแรกๆ มารีเมคและเล่าใหม่กันอีกรอบหนึ่ง แถมรู้สึกว่ามันจะมีข้อมูลมากกว่าเวอร์ชันเก่าด้วยเช่นกัน โอเค สามารถเลือกว่าจะกดไลค์หรือ Subscribe หรือแม้แต่จะสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกัน ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทุกคน เอาล่ะ GGWP Good Game Will Play